ามเช้าค่ะทุกคนวันนี้แครอทมีเพื่อนแล้วนะ วันนี้พี่ป๋องมาวันนี้มาทันพี่ป๋องวันนี้เราออกมาเร็ว มาแล้วพี่ป๋องมาแล้วนี่ เร็วเร็วหาพี่ป๋องเร็ว โอ้ยสวัสดีค่ะลูกป๋อง เข้ามุม เข้ามุมก็คนละมุม เฮ้ยพี่ป๋องมาแล้วพี่ป๋องมาแล้วทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อยโอ้ยไม่ได้เจอกันหลายวัน เสียงแม่ก็แหบ <coughs> ไปไปเล่นกับพี่ป๋องกันลูก มาแล้วแยกย้ายกัน พี่ป๋องมาเล่นกับน้องเหรอวันเนี้ย เจ้าขาวเจ้าขาวดีใจ พี่ขาวสวัสดีค่ะดูดูเจ้าชาลี <laughs> แม่พี่ป๋องเอาข้าวมาให้เจ้าขาว แครอท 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 เฮ้ย ไม่ไปไม่ไปลูก วันนี้แครอทมีเพื่อนแล้วพี่ป๋องแต่ว่ายังไม่ได้เล่นกัน มาเร็ว มาเร็ว ไปแล้ว <laughs> อะไรอะไรลูก ไม่ถูกกับชาลี ไม่ถูกกับชาลีนะคะ เห็นชาลีไม่ได้เลย โอ้ยไปเล่นกับพี่ปังดีกว่านู่น เออ วันนี้ยังไม่มีอารมณ์เล่นนะ แครอทจะเล่นกับพี่ป๋องไหม ไม่สนใจ ไป ไปเล่นกัน ไปแล้ว ป๋อง วันนี้พี่ป๋องไม่อยากยังไม่อยากวิ่ง เฮ้ย ท้องเสียอีกเหรอลูกอ๋อพี่ป๋องท้องไม่ดีนะคะ ป๋องลำไส้ไม่ดีอ้าวอ้าว อ่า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  มาทางนี้ลูกนะมันขี้โคลน <laughs> ไปทางขี้โคลน ป๋องไปแล้วป๋องไปแล้ว โอ้ยมีเพื่อนก็ยังไม่เล่นกันเลย เพื่อนยังไม่เล่นกันเลย วันนี้แครอทออกมาเร็ว เมื่อวานออกมาช้า เมื่อวานแล้วไม่มีเพื่อน เอาวิ่งหนีพี่ป๋องทำไมล่ะลูก ไม่เล่นกันแล้วเหรอ อะไรเนาะเด็กวันนี้เด็ก อารมณ์เด็กนะคะ อารมณ์เด็ก อารมณ์เด็กเอาใจไม่ถูก <laughs> เอาละแยกกันไปแล้วกับพี่ป๋องนะ อุตส่าห์พี่ป๋องอุตส่าห์มาหนูไม่เล่นกับพี่ป๋องอะลูก หืม ไม่เล่นกับพี่ป๋องเหรอ เอ้ยจะไปไหนเนี่ย ไป <laughs> ไปเล่นคนเดียวแล้ว หนูจะไปไหนล่ะลูก มากลับบ้านดีกว่างั้นน่ะ พี่ป๋องก็ไม่เล่นด้วยนะคะ วันนี้พี่ป๋องท้องไม่ค่อยดี คุณแม่พี่ป๋องบอกว่า พี่ป๋องท้องลำไส้ไม่ดีวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เล่นคนเดียวไป โอ้วันนี้อากาศ ยามเช้าก็เย็นสบายดีค่ะทุกคน มาเร็วมาเร็ว พี่ป๋องพี่ป๋อง แม่กำลังโอบพี่ป๋องอยู่ <laughs> มา พี่ป๋องบอกว่าวันนี้ไม่เล่น <coughs> วันนี้ไม่เล่นหรอก วันนี้ท้องไม่ดี วันนี้ท้องพี่ป๋องไม่ดี หายไวๆนะลูก โอ้ย
จับปี
เอ้ย แครอท
แครอทแครอทมันต้องขึ้นไปขี้ไปเยี่ยวบนยอดดิ
<laughs> มันอื้อแล้ว สนใจกันหน่อยดิ
มาสนใจห่างๆอย่างนี้ค่ะลูก
มาทางนี้ <laughs> ขี้ ขี้โคลนตรงนั้น ขี้โคลน
ป๋อง
โอ้
น้ำนี่ล้างง่ายลูกขี้เลนล้างยาก
ย มานี่ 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 เร็ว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  นี่มานี่
แครอทมานี่แล้ว
แต่ละคน แต่ละคน มาเร็วมาทางนี้ลูกมา ดมอะไรกันใหญ่เลย ไม่ลงขี้โคลนแครอท มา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  <laughs> มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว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  เร็วเร็วเร็วมาทางนี้เร็ว มาเร็วเร็ว โอ้ยมีพี่ป๋องมาเป็นเพื่อนก็ไม่สนใจ
จะเละเข้าไปแล้วนะลูก
ให้อันไปย่ำหญ้าน่ะจะได้ ดินจะได้หลุด
ไอเรื่องเข้าป่า
แครอทนี่มอมทุกวัน
เข้าป่านะโอเคลูกแต่
โอ้ยไม่เล่นกันเหรอลูกไม่เล่นกันโอ้ย ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ เท่านี้นะคะมีเพื่อนนะวันนี้แต่ยังไม่สนใจเพื่อนนะ นะสวัสดีครับก่อนโอ้ยไม่สนใจไปนู่นแล้วโอ้ยพี่ป๋องก็ไปนี่แล้วอาแยกย้ายนะคะทุกคนก็ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะ ดูแยกไปคนละทาง